พระธรรมเทศนา หลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตอน สิ่งที่น่าอัศจรรย์มันเกิดขึ้น อย่างที่เราเห็นพระพุทธเจ้านี้ อันนี้จินตนาการกันขึ้นมาในสมัยก่อนนะ ปกติแล้วพระพุทธเจ้าก็มีเกศาเหมือนกับพวกเรา มันต่างกันอยู่ที่ว่าพระพุทธองค์นั้นทรงผนวดเข้ามา เกศาก็เป็นก้อนๆทั่วศีรษะไม่ได้ทำเองนะ เส้นผมม้วนเข้ามาม้วนเข้ามาเหมือนก้นหอยทั่วศีรษะ นับตั้งแต่ตัดผมวันแรกนะ พระองค์เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เอาพระขรรค์ตัดใต้โคน ไม่ได้ปลงผมเหมือนกับพวกเรานะ แล้วเกศานี้ก็ม้วนตัวเข้ามาที่เหลืออยู่ พวกเรายังไม่เคยเห็นนะ เส้นเกศาที่ม้วนเข้า เส้นผมนี่ละที่ม้วนเข้ามาเป็นก้อน มันจะเป็นไปได้เหรอ หลวงปู่ก็สงสัยมานาน ทั้งๆที่หลวงปู่ก็บวชมานาน สงสัยว่าจะเป็นไปได้เหรอ ที่จะม้วนหรือขดเข้ามาเป็นก้นหอย เหมือนหอยขมน่ะ อยู่มาปีหนึ่ง หลวงปู่อยู่วัดป่าหนองช้างคาว จังหวัดอุดรธานี มีโยมที่ไปรักษาอุโบสถศีล ร่วมกันกับหลวงปู่อยู่ที่วัด เป็นโยมผู้หญิงไปกับสามี คนก็อายุราว80กว่าปีแล้วนะ สามีอายุ85ภรรยาอายุ83เป็นคนกุมภวาปีนี้นะ เขาไปรักษาศีลอยู่ที่นั่น บางครั้งก็ไปเป็นเดือน หลวงปู่ก็สงสัยว่า เอ๊ะ ยายคนนี้ทำไมมาบ่อยแท้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนก็ไม่รู้จักกัน มาเห็นหลวงปู่อยู่ในกระท่อมไม่ค่อยออกมาบิณฑบาต เขาก็เลยอยากจะไปศึกษา อยากไปปฏิบัติ แต่ตอนไปนะ เส้นผมเขาก็ปกตินี่แหละ เขาปล่อยไว้ผมยาวตกลงมากลางหลังเลย มีมาวันหนึ่ง นั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่บ้าน วันนั้นเป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ เขาก็นั่งสมาธิ สมาทานศีลเจริญจิตตภาวนา พอนั่งสมาธิไปถึงเที่ยงคืน เขาก็นอนลง ผมที่ยาวๆนะ ม้วนเข้ามาที่นี่ ม้วนเข้ามาม้วนเข้ามา เขาก็พยายามดึงผมออก ลุกขึ้นมาไม่ได้ นอนเรียกสามีให้มาดึงผมออกช่วยกัน แต่มันก็ม้วนเข้า ผลสุดท้ายจนถึงตีสี่ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เอาหวีมาหวีออก ก็หวีไม่ได้ มันม้วนเข้ากันอย่างนี้เลย ผลสุดท้ายปล่อย พอเขาปล่อยแล้ว มันสานเข้ากันเลยเด้ มันแปลกนะ ก็เส้นผมนี่ มันสานเข้าข้างในด้วยกัน ไม่รู้มันสอดเข้าไปได้ยังไง เส้นหนึ่ง จะเอาออกก็ออกไม่ได้ มันม้วนเข้าไปหมด และเป็นก้อนเป็นก้อน ตั้งเป็นก้อนขึ้นมาเหมือนเศียรพระพุทธรูป ที่เป็นปางประคันธราชนั้น เอ๊ะจะทำยังไงเป็นปีก็ยังไม่ออก ไม่ได้หวีผมตั้งนานเลยไม่ได้หวีเป็นปีเลย ทีนี้ เขาก็คุยกับสามีว่าจะทำยังไง เราก็แก่แล้ว ถ้าเราเกิดตายไปแล้วลูกหลานจะทำยังไง ถ้าอย่างนั้น เอามีดโกนมา แต่งขันดอกไม้บูชา ขึ้นแล้วก็ตัด ให้สามีตัดให้รอบเลย พอตัดออกแล้ว ก็ยกไปตั้งไว้ใส่พาน ลูกหลานได้กราบไหว้จนทุกวันนี้ นี่คนธรรมดานะ ผมยังสานเข้าไปอย่างนั้น แต่ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะ ของพระพุทธเจ้านะ เป็นรอบศีรษะขมวดกันเข้าเป็นก้นหอยทั่วศีรษะ นั่นแหละ ตั้งแต่บวชมาจนถึงปรินิพพาน พระองค์ไม่เคยปรงผม ไม่เหมือนกับพวกเรา พวกเรานี่ตัดทุกเดือน นี่แหละ ตั้งแต่หลวงปู่เห็นโยมผู้หญิงคนนั้น ก็เลยพิจารณาว่า โอ้ พระพุทธเจ้าประเสริฐกว่านั้น ก็ต้องเป็นแน่นอน ก็เลยมีความเชื่อมั่นเป็นแน่ว่า ขนาดผู้หญิงคนนั้น ดึงออกก็ยังไม่ออก ก็ยังเป็นไปได้ นี่แหละเหตุผลที่ว่า เราต้องเห็นเสียก่อนถึงจะเกิดความเชื่อ แม้แต่คนธรรมดาก็ยังเป็นได้ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงจะเป็นไม่ได้ สิ่งที่น่าอัศจรรย์มันเกิดขึ้น เขาก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส เขาไปดูพระพุทธรูปที่คนสร้างนะ เขาก็เกิดศรัทธา เพราะเป็นเราก็ยังเป็นเลย แต่ของเขาเป็นก้อนเดียวม้วนขึ้นไป แล้วก็ข้างล่างบานลงมาเป็นสองส่วนนะ ดูสวยๆนะ ไม่มีเส้นแทรกออกมาสักเส้นเลย จะเหน็บลงไปทุกเส้นเลย ไม่มีใครม้วนให้นะ มันม้วนเข้าไปเองเด้